สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ BGFC After the Match วันนี้เป็นไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกที่สนาม CHONBURI สเตเดียม บางกอกกล๊าส FC ครับต้องยกพลออกไปเยือนทีมฉลามชล CHONBURI FC ตัวเกมนี้ครับสลันพรมแก้วครับได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม เช่นเดียวกันกับราฟาเอลซูซ่าครับได้ออกซ้ายเป็นตัวจริง ขณะที่ CHONBURI FC ครับ ใช้ผู้เล่นตัวจริงสลับตัวสำรอง วันนี้ครับเจ้าปืนเอกภพแสนสะครับ ได้โอกาส ยืนเป็นหัวหอกตัวจริงคู่กับอาจายีเบงกาและชาตรีชิมทะเล เริ่มเกมครับเป็นบางกอกกล๊าส FC เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเล่นก่อน จังหวะลุ้นจังหวะแรกครับศิวพงษ์เจริญศิลป์ครับ ไหลไปให้นาวินจูจิน เปิดเข้ามาหน้าประตูครับชาเต้ชิมเล เข้าชาร์จลูกนี้ครับซ้ำดาบ2ไม่ทันครับลูกนี้ เอกภพแสนสาครับเจ้าปืนครับ กองหน้าดาวรุ่งครับมีโอกาสหวดลูกนี้ครับ จากนั้นอาทิตย์สุนทรพิษครับเปิดบอลมาลูกนี้ครับเกียรติประวุฒิสายแววโฉบขึ้นมงลูกนี้แต่บอลเหินข้ามคานออกไป หายไปนานครับเกียรติประวุฒิสายแวว อาทิตย์สุนทรพิษครับโยนบอลมาลูกนี้นพนนท์ครับเอาบอลลงได้สวยครับกระชากมาสู่เส้นหลังเปิดมาลูกนี้ครับลาฟาเอลครับตามสกัดทิ้งออกไปได้ครับ ลาฟาเอลซูซาซิวาครับ ได้โอกาสลงเล่นนัดนี้ ศิวพงษ์โยนยาวมาทางอนาวิน จับบอลได้ครับเปิดมาหน้าประตูลูกนี้ครับโอ้โหสินทวิชัย ปัดบอลทิ้งออกหลังไปได้ครับอนาวินครับหลอกยิงลูกนี้ จากนั้นครับ อาทิตย์สุนทรพิษครับเปิดฟรีคิกไปหน้าประตูลูกนี้ครับเกียรติวุฒิสายแววมงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับ CHONBURI FC ได้ประตูออกนำไปแล้วครับจากลูกมงของเกียรติวุฒิสายแวว โอ้ชมภาพช้าอีกครั้งครับ อาทิตย์เปิดไปลูกนี้ครับโอ้โหบอลไปตกใส่แผ่นหลังครับ บอลย้อยเสียบตะข่ายลูกนี้ สุดปัญญาที่กฤษณะจะพุ่งไปปัดไว้ได้ครับ นี่ครับโชว์หมายเลขเสื้อครับเกียรติวุฒิสายแวว CHONBURI บุกอย่างต่อเนื่องครับอาทิตย์เปิดบอลมาลูกนี้ครับ แอนเดอร์สันครับแอนเดอร์สันดอสซานโตสครับขึ้นมงลูกนี้ จากนั้นครับนพดล จ่ายมาที่อาทิตย์ จ่ายทะลุช่องมาให้อัครวินยิงลูกนี้ครับโอ้โหถากเสาออกไปครับ ทำเกมขึ้นมาสวยจริงๆครับ CHONBURI FC CHONBURI บุกอย่างต่อเนื่องครับอาทิตย์สุนทรพิษ เจฟฟรีย์ดูแมงไปบอลต่อไหมพุทธินันครับพุทธินันวรรณศรียิงลูกนี้ครับบอลข้ามคาน โอ้ เกือบไปแล้วครับ BG ครับ อาชีเบงกา หาบอลกระชากมาเบงกายิงโอ้โหติดบล็อก ไหลกลับมาได้ไหมครับได้ไหมไม่ได้ไปทางเดิมครับโอ้โห ยังไม่ได้ครับ BG บุกต่อเนื่องครับเบงกา หลอก เปิดกันมาชาตีชาร์จลูกนี้โอ้โห แนวรับ CHONBURI ครับยังป้องกันไว้ได้เยี่ยมครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับสำหรับบางกอกกล๊าส FC สลัน เอกภพมาที่สลันตีต่อมาที่ลูกนี้ชาตีหลุดไปแล้วครับอ้าวบอลทะลักมาถึงเบงกายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1ครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับบางกอกกล๊าส FC ครับอาจายีเบงกาครับ ก่อนหมดครึ่งแรกนิดเดียวครับสะใจครับวันนี้สาวกเดอะแรบบิทตามไปเชียร์เยอะเหลือเกินครับ ชาตีครับโดนเสียบจังหวะแรกครับบอลไม่พ้นเขตอันตรายครับ เบงกายกบอลหลบ สินทวีชัยแล้วยิงลูกนี้ครับตรงตาข่ายครับ วิ่งมาดีใจกับเพื่อนครับ จากนั้นครับหมดครึ่งแรกครับ CHONBURI FC ยังเสมออยู่กับบางกอกกล๊าส FC อยู่1-1ครับ กลับมาชมเกมในครึ่งหลังครับเป็น CHONBURI ครับเปิดบอลมาลูกนี้อาทิตย์โอ้โหพานุวัฒน์จินตาขึ้นมงลูกนี้ไม่โดนครับ เปิดสวยจริงๆครับอาทิตย์สุนทรพิษครับ จากฟรีคิกระยะ 25 หลาศิวพงษ์เจริญศิลป์ยิงลูกนี้โอ้ศิวิทย์ทวีชัยครับ พุ่งเซฟไปได้ครับ ป้องกันลูกยิงของเน็ตแฮมไว้ได้ครับ CHONBURI มาอีกครั้งนูรูน ผาบังกระชากมาลูกนี้แล้วยิงด้วยขวา มันยังไม่เข้ากรอบครับ บุกหนักยิงครับ CHONBURI FC ศิวพงษ์ โยนบอลยาวมาหน้าประตูลูกนี้ครับอนาวินจูจินเอาบอลลงสวยครับลูกนี้โอ้บอลไปติดขาครับ พลาดโอกาสขึ้นนำอย่างน่าเสียดายครับไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้อนาวินจูจิน เสียดายครับ อาทิตย์ ปีโก้คุณย่าเปิดมาลูกนี้โอ้โหชาร์จไม่โดนครับ ตามไปรับไม่ได้ครับกฤษณะกลันติน CHONBURI บุกอย่างหนักครับตีโก้คุณย่า ตัวสำรองครับยิงลูกนี้ครับโอ้บอลไปตรงตัวกฤษณะครับ รับไม่ได้ครับ จากนั้นครับผู้ตัดสินธิติชัยนวลจันทร์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน บางกอกกล๊าส FC ยกพลไปเสมอกับ CHONBURI FC ไป1-1ช่วงหน้าไปชมบทสัมภาษณ์หลังเกมกันครับ
เปลี่ยนแบบทั้งทีต้อง ทนด้วยแผ่นธาตุพิเศษสูตรเฉพาะของ GS นานด้วยฝาสองชั้น double lid ชัวร์กับแบตเตอรี่ขายดีอันดับหนึ่ง เปลี่ยนแบตทั้งทีอ่ะขอซีเรียสนิดนึง
เลือก GS Double ทน นาน ชัวร์ GS แบตเตอรี่เทคโนโลยีระดับโลก
ถ้าคุณคือคนที่อายุ 50-70 ปี นี่คือ 5 เหตุผลที่คุณต้องทำประกันชีวิตอาวุโสโอเคกับ AIA เหตุผลที่ 1 AIA รับประกันทุกกรณี ไม่ว่าสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร โดยไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้น เหตุผลที่ 2 AIA รับประกันว่าเบี้ยประกันถูกมาก เริ่มต้นแค่วันละ 6 บาท หรือเลือกรับความคุ้มครองสูงสุดถึง 200,000 บาท โทรสมัครเลย 02 305 5040 เหตุผลที่ 3 AIA รับประกันว่าเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาไม่เพิ่มขึ้นตามอายุ โดยไม่ลดความคุ้มครองของคุณแม้แต่นิดเดียว เหตุผลที่ 4 AIA รับประกันว่าทุกคนสมัครได้ ไม่ว่าสุขภาพจะเป็นอย่างไร เราไม่ปฏิเสธการสมัครแน่นอน โทรเลยครับ 02 305 5040 เหตุผลที่ 5 หลังสมัครแล้ว AIA รับประกันว่าแม้สุขภาพคุณจะเปลี่ยนไปเช่นไร เราจะไม่ยกเลิกความคุ้มครองคุณ ให้คุณมั่นใจได้ว่าจะไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอน และถ้าคุณเป็นผู้หญิงยิ่งต้องสมัคร เพราะเบี้ยประกันถูกกว่าผู้ชายเฉลี่ย 20% โทรสมัครเลย 02 305 5040 ทำเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก
รถใครอะ รถลุงอ่ะ
เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
ร่วมคืนความสุขส่งเสริมการท่องเที่ยว
I gotta tell you, baby, this life has got me crazy. And I gotta tell you right now, things must change. Let's start today. Alright, let's start today. I know in all honesty,
ความสุขสร้างใหม่ได้ถ้าเราช่วยกัน ใช้เวลาให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆที่ดูดี
แสนวิวแล้ว เย้
เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
เมื่อหัวใจสิงห์หลอมรวม เสียงคำรามกึกก้อง กับชัยชนะที่โลกต้องจดจำ แชมป์ไม่ได้วัดกันที่คำพูด
Two Lions, One Pride.
สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
ก็มันก็น่าเสียดายที่เรา ใช้ผู้เล่นตัวหลักๆไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้ว เด็กใหม่ๆที่ลงไปต้อง รู้จักตัวเองอ่ะคือนักบอล ยังไม่ค่อยรู้จักตัวเองครับ ไม่รู้จักตัวเองในที่นี้หมายความว่า คือ ต้อง คือแสดงความ มุ่งมั่นนิดนึงแค่นั้นเองไม่ใช่ลงไปแล้วแสดงความ อ่อนล้าอิดโรยให้เห็นนะโดยเฉพาะ ริมทางด้านซ้ายเพราะว่าเราไม่มีผู้เล่นทางริมด้านซ้ายไม่ว่าจะเป็นณัฐพงศ์เกมที่เราแพ้อาร์บีก็คือเราไม่มีผู้เล่นทางด้านซ้ายนะครับ ณัฐพงศ์ไปก็ไม่ขอเล่นนะครับ มันต้องรู้จักตัวเองนิดนึงนะครับ รู้จักตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าลงไปเล่นแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่า อ่อนล้าอิดโรยแล้วหมดแรงตลอดเวลาแล้วจะขอออกตลอดเวลาเนี่ยซึ่งมันเป็นไม่ได้เราจะไปโทษไอ้ physical coach ก็ไม่ได้เราต้องดูตัวนักบอลเองด้วยว่า อยู่บ้านพักผ่อนไหมหรืออะไรไหมนะครับคือถ้าเป็นเมืองนอกพวกนี้ไม่ได้อยู่หรอกครับ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้ต่อสัญญาเลยนะครับ ก็เสียดายครับที่เสมอคือเราอยากเอาชนะอยู่แล้วนะครับแต่รูปเกมมันชนะอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เรายังขาดความเด็ดขาดนะครับ เมื่อมีโอกาสได้เล่นเนี่ยถ้าแสดงความเด็ดขาดมานิดนึงเนี่ยแมตช์วันอังคารก็ได้ลงเล่นนะครับ ก็ยังปะแปะป้อแป้ น่าเสียดายไม่รู้จักตัวเองครับ ก็คือ จะเล่นยังไงให้90นาที คือฟุตบอลมันต้อง เคารพกับเกมนิดนึงก็คือ1เล่นเต็มร้อยแล้วก็เล่นให้ได้90นาทีไม่ใช่ว่า ผม เห็น 4-5 คนขอออกตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ย ถ้าเป็นทำงานบริษัทเขาไล่ออกตั้งนานแล้วครับ
No. Always we try to play to win for 3 points. It's a very difficult game here at Chonburi. They play a fantastic brand of football. So for Bangkok Glass to come here with 6 games in 2 weeks and to have some chances to win the game, I was very pleased with our team. I thought we did quite well in the end, especially with a lot of young boys playing.
ก็ไม่พอใจ นะเราออกนอกบ้านเราต้องการ3แต้ม นี่ใน2สัปดาห์เนี่ยมันมีตั้ง6แมตช์ นะแล้ววันนี้มาเล่นกับทีม CHONBURI ด้วยทีมลำดับท็อปของประเทศไทย นะครับ แล้วก็พยายามชนะแต่ชนะไม่ได้
Yeah, we understand that we have a lot of games over the course of the last 2 weeks. We tried to rest a lot of players tonight, with the chance of going out against Buriram and giving a good account of ourselves. So there's a lot of players rested, and the young boys that came in tonight and played for the team, they did themselves and everyone associated to the club proud. And we'll focus on Wednesday's game now, which is obviously a very big game for the club.
สำหรับไทยคมรอบรองเนี่ยเราก็ พักตัวผู้เล่นตัวหลักๆไว้หลายคน นะเกมวันนี้ เราส่งเด็ก ซึ่งอยู่ในทีมชาติ 19 ปีลงไปเนี่ย เด็กก็ทำได้ดี นะครับเรา บอกเลยว่าเรามีความมั่นใจในรอบรอง นะครับ โอกาสที่ชนะก็มี นะในวันพุธนี้
คนมันใจเดียวกันเธอกับฉันจะต่อจะเติมเราจะทำวันนี้ให้ดีกว่าเดิมด้วยใจเดียวกันที่รักเสมอฉันกับเธอก็เหมือนเงา เราจะกอดคอกันปั้นดินเป็นดาว ตลอดไป แม้ที่หมาย